สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยกับครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อย Channel จะชวนเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาทำข้าวต้มผัดกันนะคะข้าวต้มผัดวันนี้เราจะไม่ห่อแบบข้าวต้มผัดมัดทั่วไปนะคะ วันนี้เราจะห่อแบบกรวยนะคะ ฝีมือความสามารถความอร่อยอย่างเดียวจะอยู่ไม่รอดนะคะ สมัยนี้เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักประยุกต์และดัดแปลงนะคะ เพื่อความอยู่รอดยอดขายของเรานะคะ ไปเราไปเข้าครัวลงมือทำไปพร้อมกันเลยนะคะ คราวนี้เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เราใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ ห้าร้อยกรัม ข้าวเหนียวห้าร้อยกรัมกะทิห้าร้อยกรัมนะ ถึงจะสมดุลถึงจะอร่อยถึงจะมันนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้ไฟอ่อนปานกลางไปถึงอ่อนนะคะ เคี่ยวนะคะ พอเราเห็นว่าหัวกะทิเราแตกมันได้ที่แล้วเสร็จแล้วเราใส่ข้าวลงไปผัดเลยค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆจนให้ข้าวของเราแห้งเลยนะคะ คราวนี้เราก็มาเช็คดูก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลนะคะ ว่าข้าวเราสุกหรือยัง เราบีบดูแกนข้าวนะคะ ถ้าว่าไม่มีแกนข้าวสุกแล้วเราใส่น้ำตาลเลยนะคะ แต่ถ้าว่าข้าวยังไม่สุกยังมีแกนอย่าใส่น้ำตาลนะคะ เพราะน้ำตาลจะไปรัดตัวข้าวทำข้าวต้มของเราไม่สุกถึงจะนึ่งแล้วก็ไม่สุกนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็ถั่วดำต้มนะคะ เมื่อเราเห็นว่าเกลือน้ำตาลละลายดีแล้วข้าวสุกแล้วเราก็ปิดไฟยกลงเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาห่อกันเลยนะคะ ข้าวต้มผัดของเราวันนี้เราจะทำไส้เผือกนะคะเพื่อนๆวันนี้เราซื้อเผือกจากตลาดมาหนึ่งกิโลนะคะเผือกสำเร็จรูปนะคะเราจะมาหั่นอุ่นวอร์มอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะนำเผือกขึ้นนึ่งอุ่นอีกครั้งนะคะ พออุ่นได้ที่เราก็จะนำเผือกของเราลงบดนะคะ บดตอนร้อนๆเนี่ยจะได้บดง่ายนะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือผัดไส้ขนมกันนะคะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ เกลือป่นนะคะ เราใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะคะผัดไส้นะคะใช้ใช้ไฟแรงไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะเคี่ยวไปเคี่ยวมาจะไหม้จะมีกลิ่นเหม็นนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วเสร็จแล้วเผือกเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือห่อกันเลยนะคะเราตัดใบตองความกว้างประมาณคืบมือนะคะความยาวก็ไปตามใบตองเลยนะคะเพราะเราจะห่อวันนี้เราจะห่อแบบกลวยนะคะ เสร็จแล้วเราพับใบตองทบตรงกลางเลยค่ะ เราพับใบตองมาจดกึ่งกลางนะคะ พันวนไปเลยค่ะเป็นรูปกลวยเลยนะคะ ข้าวใส่ลงไปในกลวยนี่ค่ะ ถ้าเรากดเบาๆนิดนึงนะคะเขาจะได้ออกมาเสมอกันสวยนะตักไส้ลงไปค่ะ แต่งไส้ให้เรียบหน่อยนะคะ ตักข้าวมาทบหน้าปิดหน้าอีกรอบค่ะมากน้อยแล้วแต่ชอบห่อใหญ่ห่อเล็กแล้วแต่ชอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพับนี่เข้าหาในตัวเรานะคะ ด้านข้างสองข้างเขามาทบกันค่ะ พับลงมาเลยค่ะ เราก็ใช้เข็มกัดกัดตรงนี้นะคะ คล้ายๆข้าวเหนียวปิ้งเลยนะคะแต่เราทำเป็นข้าวต้มผัดนะคะ เราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เราก็จะยกขึ้นนึ่งกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ยกขนมของเราขึ้นนึ่งเลยค่ะ จะใช้เวลานึ่ง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะ ข้าวต้มผัดของเราก็สุกเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆคราวนี้เราจะยกลงนะคะรอให้เขาเช็คตัวสักครู่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ นี่เราก็จะมาลองชิมกันกันนะคะ เพื่อนๆ บอกได้คำเดียวว่าอร่อยเวอร์ หวานมันลงตัวนัวแซ่บเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ ถ้าอร่อยยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกต่อให้ด้วยนะคะ และถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย